สวัสดีครับนักเรียน เมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึง อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เนาะ เราให้ความหมายว่าอะไรนะหรือให้บทนิยามว่า ไอ้เจ้าลิมิตของ y เปลี่ยนหาที่ x เปลี่ยนนะ หรือว่าลิมิตของ f ที่ x บวก h ลบด้วย fx หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยถ้าลิมิตก้อนนี้มันหาค่าได้ใช่ไหม ถ้ามันหาค่าได้เราจะเรียกค่าลิมิตที่ได้ว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เนาะแทนสัญลักษณ์ด้วย f prime x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า f prime x เนี่ยมันก็หาได้จากลิมิตก้อนนี้ใช่ไหมครับลิมิต y เปลี่ยนหาที่ x เปลี่ยน หรือถ้ามองย้อนไปมันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมลูกอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x ใดๆนั่นเอง โอเคนะครับทีนี้ไอ้เจ้าสัญลักษณ์ตรงนี้นอกจากจะใช้ f prime x แล้วเรายังใช้นี่ใช่ไหม y prime ก็ได้ หรือว่าจะ dy by dx หรือจะ dfx by dx ก็ได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้นักเรียนลองสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าลิมิตก้อนนี้มันหาค่าได้เราก็จะกล่าวว่าอะไรนะเราจะกล่าวว่าฟังก์ชันมันมีอนุพันธ์ที่ x หรือหาอนุพันธ์ได้ที่ x แต่ถ้าลิมิตก้อนนี้มันหาค่าไม่ได้ลูก เราก็จะกล่าวว่าฟังก์ชัน f ตัวนี้มันไม่มีอนุพันธ์หรือมันหาค่าอนุพันธ์ไม่ได้ตรงที่ x นะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าไอ้เจ้าไอ้ตรงที่ว่าฟังก์ชันมันไม่มีอนุพันธ์ตรงที่ x มันไม่มีตรงไหน หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันก็นอกเหนือจากอันนี้ไปหน่อยเนาะแต่อยากให้นักเรียนเห็นนะครับไม่ใช่ว่ากำหนดแต่ฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้หาอนุพันธ์ได้เลยไม่รู้ว่า ตรงไหนบ้างณจุดไหนบ้างที่ฟังก์ชันมันหาอนุพันธ์ไม่ได้อยากให้นักเรียน เห็นตรงนี้ด้วยนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนักเรียนสังเกตนะถ้าครูจะแสดงว่าฟังก์ชันนั้นมันหาอนุพันธ์ไม่ได้ครูต้องแสดงว่าลิมิตก้อนนี้หาค่าไม่ได้นะ ฟังนะถ้าครูจะแสดงว่าฟังก์ชัน f มันไม่มีอนุพันธ์ตรงที่จุดอะไรสักจุดนึงเนี่ย ครูต้องแสดงว่าลิมิตก้อนนี้มันหาค่าไม่ได้ณจุดนั้นนะ โอเคไหมการที่แสดงว่าลิมิตหาค่าไม่ได้ก็ วิธีการหนึ่งก็คือลิมิตซ้ายลิมิตขวาไม่เท่ากัน ใช่ไหมครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างฟังก์ชันที่มันหาค่าอนุพันธ์ไม่ได้ นะบางจุดนะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันค่าสมบูรณ์เนี่ยใช่ไหม ฟังก์ชันค่าสมบูรณ์ เรามาดูตัวอย่างฟังก์ชันค่าสมบูรณ์ตัวนี้นะครับ กำหนด f(x) กับค่าสมบูรณ์ของ x กราฟจะเป็นรูปอะไรลูกรูปอะไรลูกถ้าเขียนกราฟมาแล้วจะเป็นรูปตัว v ใช่ไหมตัว v นะครับ ตัวที่ไอ้จุดแหลมๆอยู่ที่ตรง x เท่ากับ0นะ ใช่ไหมกราฟมันอาจจะเป็นหน้าตาเป็น ถ้าเขียนกราฟมาจะมีหน้าตาเป็นรูปตัว v นี้ใช่ไหมใช่ป่ะนี่คือกราฟของฟังก์ชัน f ไอ้จุดตรงที่มันหักมุมตรงแหลมๆเนี่ยอยู่ที่ตรง x เท่ากับ0นะครับ อย่างเงี้ย x เป็น0นะ ตอนนี้กำหนดฟังก์ชัน f เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x จงแสดงว่าฟังก์ชัน f ไม่มีอนุพันธ์ตรงที่ x เป็น0ก็คือณจุดเนี้ยณจุดนี้เลยใช่ไหมครับให้แสดงจุดที่มันหักมุมนะ ถ้ามองแล้วจุดนี้เป็นไงลูกมองแล้วจุดนี้เป็นไงครับ มันหักมุมตรงนี้มันคือ การเปลี่ยนแปลงไงเนี่ย มันหาไม่ได้มันหักมุม ไอ้ช่วงที่มันหักมุมแบบเปลี่ยนแปลงเร็วเกินพูดง่ายๆมันหักมุมลูก ไอ้จุดตรงหักมุมเนี่ยมันจะหาอนุพันธ์ไม่ได้นะ จำไว้เลยนะ กราฟที่มันโค้งเปลี่ยนแปลงปกติราบลื่นมันหาอนุพันธ์ได้แต่ถ้า ตรงนี้ลูกณจุดหักมุมต่างๆลูกนะจุดหักมุม นะตรงนั้นมันจะหาอนุพันธ์ไม่ได้นะครับลองสังเกตดูอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับไอ้จุดที่หักมุมจุดที่ x เท่ากับ0เนี่ยนะดูที่ กูจะแสดงว่ามันไม่มีอนุพันธ์หรือหาค่าอนุพันธ์ไม่ได้นะครับ เรามาดูกันการจะแสดงว่ามันหาอนุพันธ์ไม่ได้นะจุดที่ x เป็น0ตรงเดียวนะจุดอื่นสังเกตว่าจุดอื่นนะมันหาอนุพันธ์ได้หมดเลยเพราะมัน ไม่มีหักมุมว่ามันราบลื่นตลอดนะครับมีจุดเดียวนั่นแหละนะครับจุดเดียวจุดที่ x เท่ากับ0นั่นแหละที่มันหักมุมครูจะแสดงว่าจุดนี้มัน ไม่มีอนุพันธ์หรือว่าหาค่าอนุพันธ์ไม่ได้นะ นี่การจะแสดงว่า อนุพันธ์ฟังก์ชัน f ไม่มีอนุพันธ์ตรงที่ x เป็น0ครูก็ต้องแสดงตรงนี้ แสดงอันนี้ใช่ไหมลูก ตรงนี้นะครับ ลิมิต y เปลี่ยนหาที่ x เปลี่ยนไม่ x เปลี่ยนที่เดียวแต่ว่า x เท่ากับ0ตรงนี้นะ x เท่ากับ0ตรงนี้ จะแสดงว่าตัวนี้หาค่าไม่ได้เนาะ การจะแสดงตัวนี้หาค่าไม่ได้ครูก็จะแสดงลิมิตซ้ายนะลิมิตซ้ายลิมิตขวา ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่เท่ากันนะครับเรามาดูกันนะเพราะฉะนั้นครูก็ต้องหาเลยลูกเนี่ยครูก็ต้องหาอันนี้ก็ f หา f 0ใช่ไหมครับหา f 0หา f อะไรลูก f t h ใช่ไหมหาสองตัวนี้ ใช่ป่ะ โอเคนะ พอที่นี้ก็ได้ fh ใช่ไหมครับอันนี้ก็ได้ f 0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหา f 0กับ f ที่ h จาก f x เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x เราก็จะได้ว่า f 0 fh ก่อน fh ก็เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ h แล้วก็ f 0 f 0ก็แทน0มาเลยก็ได้0ค่าสมบูรณ์ของ0ก็ได้0เนาะเอาละ ทีนี้เรามาดูลิมิตซ้าย ลิมิตซ้ายลิมิตซ้ายไอ้ f h ก็ต้อง x เข้าเลยลูก f h h เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านซ้าย แสดงว่า h ก็ต้องน้อยกว่าศูนย์เนาะแทนค่าไปก่อนแทนค่าไปก่อน f h เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ s f 0เท่ากับ0หารด้วย h ทีนี้ไอ้ตรงนี้เป็นบวกเป็นลบเอ่ยตัวเนี้ย เนื่องจาก h เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านซ้ายใช่ไหมครับแสดงว่า h ต้องเป็นลบใช่ไหมครับ h ต้องเป็นลบนะเป็นลบนะครับ พอเป็นลบปุ๊บถอดมาก็ต้องไปแล้วลูกติดลบนะครับกลายเป็นลบ h โอเคไหมหารด้วย h ตัดกัน ตัดกัน ตัดกันมันก็จะเหลือลบหนึ่งนะมันก็จะเหลือลบหนึ่ง ลิมิตซ้ายได้ลบหนึ่ง งงไหมครับงงไหม ลิมิตซ้ายได้ลบหนึ่งนะ โอเคเนาะอันนี้มันนอกเหนือจากหลักสูตรแล้วคุณจะไปอย่างรวดเร็วเนาะนะให้นักเรียนรู้เฉยๆนั่นเองต่อมาเรามาดู ลิมิตขวาบ้างเมื่อกี้เราดูลิมิตซ้ายใช่ไหมลูกเดี๋ยวเรามาดูลิมิตขวาบ้าง ก็ฟังก์ชันเดิมนะครับแทนค่าไป f h ค่าสมบูรณ์ของ s f 0เป็น0นี่เรามาดูลิมิตก้อนนี้เมื่อกี้ h เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านซ้ายใช่ไหมเลยเป็นลบใช่ไหม นี่ไปดูฝั่งอันนี้ h มันเข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวา ใช่ไหมครับ นี่มันเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งนี้เป็นบวกใช่ป่ะ แสดงว่า h เราเป็นบวกนะลูกเนาะ h เราเป็นบวก ตัวนี้เป็นบวกนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นลบเนาะเป็นลบถอดมาเลยได้ลบใช่ไหมอันนี้เป็นบวกถอดมาก็ได้ h เลยนะครับได้ h เลย อัน h ตัด h ไปก็เหลือ1ลิมิต1ก็ได้1ปรากฏว่าลิมิตซ้ายได้ ลบ1ลิมิตขวาได้1มันไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจาก1 2เราสรุปได้ว่าลิมิต ก้อนนี้หาค่าไม่ได้ใช่ไหมครับ สรุปว่าลิมิตก้อนนี้หาค่าไม่ได้พอลิมิตก้อนนี้มันหาค่าไม่ได้ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่าฟังก์ชันนั้น มันหาอนุพันธ์ไม่ได้ตรงที่ x เท่ากับ0นะครับ มันหาอนุพันธ์ไม่ได้ตรงจุดเดียวนะจุดที่ x เท่ากับ0จุดเดียวนะลูกนะเราพูดถึงจุดที่ x เท่ากับ0จุดเดียว เนี่ยถ้าพูดเนี้ยเรากำลังพูดถึงอนุพันธ์ ตรงที่ x เท่ากับ0จุดเดียวนะครับอนุพันธ์ของฟังก์ชัน x นะตรงที่ x เท่ากับ0อย่างเดียว นะ โอเคไหม หาค่าไม่ได้นะ แต่ถ้าไปดูจุดอื่นนะเช่นจุดที่ x เท่ากับ1หรือจุดที่ x อื่นๆหาได้หมดนะ โอเคไหมลูกนะเพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่า ฟังก์ชัน f มันไม่มีอนุพันธ์ตรงที่ x เป็น0นะ เพราะว่าลิมิตก้อนนี้มันหาค่าไม่ได้เนาะทีนี้ดูกราฟลูกดูกราฟอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะเขียนให้ดูเมื่อกี้นะจุดที่ x เท่ากับ0เนี่ยจุดที่ไม่มีอนุพันธ์เนี่ยมันคือจุดที่มันหักมุมนั่นเองเห็นไหมลูก สังเกตว่าจุดที่มันหักมุมหรือเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะมันเปลี่ยนแปลงแบบไม่มีการ หาค่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้พูดง่ายๆเนาะ เหมือนเส้นตรงอะนะ เส้นตรงแนวนอน เนี้ยมันหาความชันได้แต่พอตั้งฉากปุ๊บอย่างนั้นลูกมันเหมือนจะชันที่สุดใช่ไหมมันไม่ได้นะไม่มีความชันนิยามความชันไม่ได้ที่มันตั้งฉากกันใช่ป่ะเหมือนเช่นเดียวกันนะลูกนะมันหาการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่มีพูดถึงการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะจุดนี้ใช่ไหมครับ ก็ถือว่ามันไม่มีอนุพันธ์นะเพราะเรานิยามนะลูกอัตราการเปลี่ยนแปลงคือลิมิตในลิมิตไอ้ก้อนนี้มันก็นิยามมาเป็นอนุพันธ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เจ้าอนุพันธ์มันก็มาจากอัตราการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ โอเคนะ พอเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียน จะตรวจสอบว่าฟังก์ชันนั้นมันไม่มีอนุพันธ์ณจุดใดๆนักเรียนต้องแสดงลิมิตนี้เป็นวิธีการหนึ่งใช่ไหมครับหรือนักเรียนจะดูจากกราฟก็ได้นะ ดูจากกราฟเอา นะครับ ดูสักตัวอย่างก็ได้นะครับไอ้ตัวอย่างนี้ฝากดูเองนะตัวนี้นักเรียนเขาบอกว่าจะแสดงว่ามันไม่มีอนุพันธ์ตรงที่ x เป็น0นะครับนี่นักเรียนก็ต้องแสดงนี้นะ แสดงว่า2นี่เนาะ2นะครับ มัน ไม่มีลิมิตนั่นเองใช่ไหมครับ คือหาค่าไม่ได้นะนั่นคือแสดงว่าลิมิตซ้าย กับลิมิตขวาหาค่าไม่ได้ไปอย่างรวดเร็วนะลิมิตซ้าย ลิมิตซ้าย เราต้องหา f 2กับ f 2บวก h f 2 f 2ใช้ตัวนี้เนาะ f 2เป็น4นะ f 2เป็น4แต่ f 2บวก h เป็นไงลูก f 2บวก h h มันเข้าใกล้ศูนย์ด้านซ้าย อ่ะ f 2บวก h f 2ตรงไหนลูกเข้าใกล้ศูนย์ด้านซ้าย แสดงว่า h เป็นไงลูกต้องใช้ตัวไหนตัวนี้ ใช้ตัวไหนเอ่ย ตรงไหนลูกตรงนี้2บวก h ใช้ฟังก์ชันตัวบนตัวล่าง
ตัวล่างนะครับ
ตัวล่างเพราะลูกเพราะว่า h มันเข้าใกล้ศูนย์ด้านขวาใช่ไหมแสดงว่าต้องมากกว่าศูนย์ตัวนี้ต้องมากกว่าศูนย์เนาะบวก2ให้อีกก็ต้อง2กว่าใช่ไหมพอ2กว่าปุ๊บก็มีใช่ไหมครับใช้ตัวล่างนะตรงนี้ก็ใช้4เหมือนกัน มันก็เลยได้4ลบ4ใช่ไหมครับหารด้วย h ข้างบนเป็น0นะครับข้างบนเป็น0เนาะข้างล่างเป็น h ใช่ไหมครับลิมิต0ก็ได้0เนาะหารด้วย0นะครับ ลิมิตขวาต่อไปดูลิมิตซ้ายลิมิตซ้าย ลิมิตซ้ายตัวนี้ f 2เหมือนเดิมนะ f 2ก็ได้4แต่ f ตัวนี้ x เข้าใกล้2ทางด้านอะไรลูก x เข้า0โทษที0ทางด้านซ้ายแปลว่ามันต้อง ติดลบน้อยกว่า0ใช่ไหมพอนี้น้อยกว่า0ปุ๊บมันก็ไปลบออกซะ2ก็ต้องเหลือ1กว่า1กว่าปุ๊บก็ต้องน้อยกว่า2ก็ต้องใช้ตัวบนนะครับตัวนี้ใช้2 2x ใช่ไหมครับตัวนี้ใช้ 2x ข้างบนนะ เพราะฉะนั้น f x เท่ากับ 2x f ตัวนี้ก็จะเป็น2แล้วลูก2คูณ2บวก h ใช่ไหมครับ แทนค่าไป2คูณ2บวก h ลบด้วย4หารด้วย h ก็จัดรูปมาใช่ไหมครับ4ตัด4ไป h ตัด h ก็เหลือ2ลิมิต2ได้2ลิมิต2ได้2โอเคนะครับลิมิตซ้ายซ้ายได้0ขวาได้2ไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลิมิตก้อนนี้หาค่าไม่ได้ พอลิมิตก้อนนี้หาค่าไม่ได้ใช่ไหมลิมิตก้อนนี้ y เปลี่ยนหาร x เปลี่ยนเมื่อ x เปลี่ยนที่เดียวไม่หาค่าไม่ได้เราก็แสดงเราก็สรุปได้ว่าลูกเราก็จะสรุปได้ว่าฟังก์ชัน f ตัวนี้มันไม่มีอนุพันธ์ตรงที่ x เท่ากับ2ไม่มีนะไม่มีอนุพันธ์ตรงที่ x เท่ากับ2ทีนี้ดูกราฟนะครับกราฟของตัวนี้มันเป็นเส้นตรงเนาะเส้นตรง2เส้นมาเชื่อมกันเส้นตรงแรกถ้ามันน้อยกว่า2เนี่ย f(x) เท่ากับ 2x นะครับเป็นเส้นตรงเส้นนี้นะ ที่น้อยกว่า2นะส่วนที่มากกว่าหรือเท่ากับ2เป็นเส้นตรง y หรือ f(x) เท่ากับ4ก็นี่เลยใช่ไหมครับก็เชื่อมกันณจุดนี้พอดีนะครับสังเกตว่าจุดที่ x เท่ากับ2ไงลูก ในจุดตรงนี้จุดที่ x เท่ากับ2มันหักมุมเนี่ยนะมันหักมุมเลยทำให้ลูกฟังก์ชันนี้มันหาอนุพันธ์ไม่ได้ณจุดนี้แต่จุดอื่นหาได้หมดนะ จุดอื่นหาได้หมดนะครับเอาละโอเคผ่านนะตรงนี้นะครับ ขอดูนะครับว่าฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ไม่ได้หน้าตาเป็นยังไง